สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องที่กำลังรับชมรับเบิ่งในทางช่องสาวอังคาร channel ค่ะนี่สาวอังคารก็สิได้ไปป่าอีกค่ะ ไปเลาะเบิ่งผักป่าเนาะค่ะ ไปเบิ่งติดตามนำสาวอังคารเลยนะคะ ว่าสาวอังคารสิได้ผักหยังแหน่มากินค่ะ ไปเลยจ้า ค่ะ ทางไปค่ะ มื้อนี้ก็ไปกับพ่อกับหลานน้อยค่ะ น้องก้าวค่ะ ไปกับแม่ค่ะ แม่นำหน้าไปแล้วค่ะ ไปเลยค่ะ
ต้นน้ำจ้ะ สาวอังคารสิขุดเอาอันหน่อผักหนามป่าไปปลูกค่ะทุกๆคน สาวอังคารว่าสิลองขุดไปปลูกเบิ่งค่ะ ไปขุดกันเนาะค่ะ ขุดแล้วเอาไปปลูกอยู่สวนมะพร้าวสาวอังคารค่ะ ค่ะ ขุดกันเลยจ้ะ สาวอังคารสิขุดเอาไปปลูกจ้ะ สาวอังคารก็สิได้ขุดก่อนนะคะ สาวอังคารได้มาพ้อหน่อไม้ค่ะ นี่ค่ะ งามๆเลยค่ะ คุณค่ะ อีกค่ะ อยู่ข้างในคุณค่ะ คุณค่ะ คุณค่ะ หน่ออยู่ข้างในคุณค่ะ อีกค่ะ เห็นบ่ค่ะ สาวอังคารสิขุดหน่อไม้ค่ะ ขุดไปเฮ็ดกับข้าวค่ะ หน่อไม้งามๆเลยค่ะ ขุดหน่อไม้ค่ะ โอ้โห หน่อนี้ได้จ้ะ เนาะ ตันค่ะ โอ้ ขุดบ่ถืกหม่อง สาวอังคารสิขุดเอาหวายค่ะมื้อนี้ค่ะ ขุดเอาหวายไปแกงเนาะค่ะ ขุดเอาหวายไปให้ยายแกงค่ะ ยายสาวอังคารลาวมักกินแกงหวายค่ะ หวายป่าค่ะ ค่ะ หวายค่ะ หวายป่า หากินยากก็ได้ค่ะ หวายป่านี่ค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ สาวอังคารก็สิขุดเอาหวายค่ะ เอาไว้ค่ะ หวายไปแกงค่ะ นี่ค่ะ เอาหวายค่ะ หวายป่าค่ะ หากินยากแล้วค่ะ สมัยนี้ค่ะ หาบ่ค่อยจะมีแล้วค่ะ ค่ะ เอาไปแกงกินเนาะค่ะ เอาไปให้ แต่สาวอังคารบ่แกงแล้วค่ะ สาวอังคารจะไปให้แม่แกงค่ะ แม่สาวอังคารเพิ่นมักกินค่ะ แต่สาวอังคารสิขุดค่ะ ขุดหน่อหวายค่ะ หาถือว่า โอ้ ไงค่ะ หน่อหวายค่ะ หน่อบักใหญ่งามๆ เลย หน่อใหญ่ๆ มกๆ ค่ะ จ้ะ มาพ้อหวายอีกแล้วค่ะ นี่ค่ะ ขุดเอาหวายค่ะ ค่ะ ก็เป็นข่าอ่อนนี่แหละค่ะ นั่นเลยค่ะ ข่าป่าค่ะ หลายอยู่ค่ะ ค่ะ มื้อนี้สาวอังคารก็ได้นี่ค่ะ เป็นหน่อหวายค่ะ หน่อหวายก็ได้หลายเติบอยู่ค่ะ นี่ค่ะ อยู่ข้างใต้พุ้นค่ะ กับหน่อไม้ค่ะ หน่อไม้ก็ได้หลายหน่ออยู่ค่ะ ค่ะ ที่สาวอังคารได้ในป่ามื้อนี้ค่ะ ก็พอให้เพียงพี่น้องเบิ่งค่ะ สาวอังคารก็สิไปเอาผักหนามไปปลูกค่ะที่นี่ค่ะ เพราะว่าเอาขุดเอาหน่อได้หลายเติบอยู่ค่ะ สาวอังคารก็สิเอาไปปลูกพู้นแหล้วเนาะค่ะ เอาไปปลูกอยู่คลองสวนมะพร้าวค่ะ ค่ะ ไปค่ะ เอาไปปลูกหน่อผักหนามซอยสาวอังคารเลยค่ะ ค่ะ ไปปลูกซอยสาวอังคารแน่จ้ะ ไปกันเลยจ้า นี่บ่ปลูกจั่งซี้บ่ โอ้ ต้องปลูกเทิงพี้แล้วเนาะ ปลูกเทิงพี้เอาเนาะ มันต้องลามไปเบิดล่ะ เอาถมเอาจั่งซี้นะ ลองเบิ่ง มันถืกแดดไหม มันถืกอันแดดมันละเหี่ยว ผักหนามสาวอังคารก็ปลูกเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ได้หลายเติบอยู่ค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ ก็ได้หลายเติบอยู่แล้วค่ะ ค่ะ ก็ปลูกเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้สาวอังคารแหน่เด้อค่ะ เพื่อพ่อแม่พี่น้องจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของสาวอังคารค่ะ ค่ะ สุดท้ายก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮง ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์กันหมดสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะ สุดท้ายก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ